โอ้ my god นี่คือเกมฆาตกรรมที่โหดที่สุดนะคะ พี่คนนี้เขากำลังอาบน้ำอยู่ โอ้ my god พี่คนนี้เขาจะรู้ชะตากรรมเขาไหมเนี่ย โอเค เอานี่ใส่เข้าไปในอ่างน้ำหรอ เฮ้ยพี่ ที่เป่าผมมันไฟ โอ้เรียบร้อย เอาเดี๋ยวก่อนหนู โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันยาฆ่าแมลงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อน เอามาใส่ในป๊อปคอร์นเลยเหรอ โอ้ใส่ป๊อปคอร์นให้ไอเด็กคนนี้กินนะคะ เอาพี่คนนี้เขาตายเลย โอ้โห เอาละนะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวพี่จะตกปลาให้หนูกินนะจ๊ะ โอเค นี่เลยค่ะ เอาเนื้อไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปลาปิรันย่าหรือเปล่าเนี่ยทำไมฟันมันแหลมๆ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เบ็ดเกี่ยวลูกตาที่รักของฉันด้วยขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ ฮึบยกกล้ามเข้า ยกกล้ามเข้า โอ้โห นี่ไงเป็นไงล่ะกล้ามผมใหญ่ไหมล่ะนี่ สุขภาพร่างกายผมก็แข็งแรงนะครับ นี่เลย อันนี้อะไรอะใส่ไปด้วยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวก่อนใส่มันจะหนักเกินไปหรือเปล่าพี่ เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ นั่นไงโดนหัวผู้หญิงคนนี้ โอ้โห เอ้ยผมอยากได้ไข่บนนั้นมากเลยนะน่าทำยังไงดีล่ะเนี่ย โอเค พี่ลองเอาไม้ตีไหมล่ะคะ ไม่ได้ งั้นเอาปืนอาก้าไปเลยค่ะ นี่เลยเคลียร์เคลียร์ เอา <laughs> ปืนลั่นโดนตัวเองเฉย อะไรเนี่ยด็อกเตอร์เขาทำอะไร เขายิงปืนนะคะ อ๋อเขากำลังทดสอบปืนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอาไงดี อันไหนกระจกก็หรอเอามาทำอะไรสะท้อนหรือเปล่า นี่เลยปุ๊บสะท้อนอย่าบอกนะ โดนตัวเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย โอ้พี่คนนี้เขาเก่งนะคะเขาสามารถตีลังกาได้ด้วย เออทำไงล่ะ นี่เลยเอามีดไปเลย เฮ้ยพี่แล้วมีดมันเฉาะหัวไปเลย โอ้พี่เขาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวไงจะต้องออกกำลังกายให้ร่างกายเราฟิตเรา firm มาไว้นะคะ นี่เลยค่ะ กินยาชูกำลังเข้าไปเลยปุ๊บนี่อุ้ยมีไฟมีไฟเดี๋ยวก่อนมีไฟเกินเอาแล้วโดนไฟนี่ไง อันนี้มีไฟของแท้โอ้พี่คนนี้เขานอนสบายใจเลยนะคะเขาไม่สนโลกสนอะไรเลย เอาไงล่ะคะเนี่ยน้ำยาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อนพี่นั่นมันหัวคนค่ะนั่นมันหัวคนพี่โอ้งานเข้าเละเลยเฮ้ยฉันกลัวมากเลยค่ะฉันกลัวมากเลย ฉันเล่นไม่เป็นหรอกอะไรเนี่ยทำยังไงเราจะช่วยผู้หญิงคนนี้ยังไง ช่วยหรือว่าซ้ำเติมก็ไม่รู้นะคะนี่เลย เอากำมังปิดหัวเอานั่นไง <laughs> ไอ้นี่มันโดนคอไปเลยอะไอ้รองเท้าแหลมๆเนี่ยโอ้นี่ดูเหมือนว่าคุณลุงพวกนี้กำลังขุดเหมืองอยู่นะคะ เอาไงดีเปิ๊บทำอะไรให้มันหล่มหรือเปล่านี่เลยพี่อ่ะพี่ช่วยขุดหน่อยดิทำงานบ้างเอา โดนคู่โอ้ศาสตราจารย์คนนี้กำลังทดลองอะไรอีกล่ะเดี๋ยวก็โดนแบบรอบที่แล้วนะคะ อะไรน้ำยาอะไรกดกดกดเอ้ยกระดูกหมามาทำอะไรวางตรงนี้นะคะเฮ้ยน้องหมาน้องหมาขึ้นมาเอากระดูกเฮ้ยเอาโถเฮ้ยโดนน้ำยาละลายสมองโอ้เละเลย เดี๋ยวนะไอ้น้องทำไมนั่งพี่เรียนแบบนั้นล่ะเดี๋ยวก็ตายหรอกพี่ว่าน่าจะตายจริงนะคะ เอาไงอะดื่มโค้กหน่อยน้องนี่เลย กินเข้าไปรับรองว่า นั่นไงว่าแล้วบอกแล้วว่าอย่านั่งพี่เลนพูดไม่เชื่อ โอ้ยดูดิมีสาวให้กำลังใจด้วยนี่โอ้โหฟิตเลยฟิตเลย นี่ตัดไม้แบบฟิตเลยนะคะ เอาให้ใครดีปุ๊บนี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่นะมันเรียบร้อยนั่นไงเฮ้ยเล่นวัวนี่ด้วยว่าแต่ก่อนกีฬาอะไรวะที่มันแบบว่าให้ห้ามตกอะที่มันมีตามงานวัดนะคะอะไรดีเฮ้ยพี่กินเบียร์โอ้ยเดี๋ยวก่อนเอานั่นใส่เอ้ยเครื่อง error เครื่อง error โอ้โหเรียบร้อยค่ะเข่าปักกลางหน้าผากไปเลย เดี๋ยวนะลุง ปลั๊กไฟลุงมันรั่วปะเนี่ยทำไมไฟฟ้ามันออกมาละลุงลุงก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะคะอ่ะเบียร์กินหน่อยไหมคะเอ้ยอะไรอ่ะสูบบุหรี่ในบ้านไม่ดีนะคะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนอะไรนะนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนน้ำสัญญาณเตือนกันไฟไหม้มันเอ้างานเข้าแล้วปลั๊กโดนน้ำก็ไฟช็อตไปเลยค่ะจบกันโอ้ดูดิพี่คนนี้เขาดื่มเบียร์แบบ ดื่มแบบมาราธอนนะคะดื่มแบบมาราธอนสุดๆไปเลยเอาไงล่ะนี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่นะมันมีแก้วอยู่ในแก้วน้ำเอากินเศษแก้วไปด้วยงานข้าวโอ้โหเศษแก้วโดนในคอหอยไปเลยโหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรถขี่ไวมากเวอร์เมื่อกี้ทุกคนเห็นป้าลูกบอลทำอะไรดีอย่าบอกนะลูกบอลไปกลางถนนเฮ้ยหนูกลับมาอ้าวเจ้าของโดนรถชน คุณลุงเข้ามาทาสีนะคะเดี๋ยวก่อนนะหน้าตาไอเด็กคนนี้มันน่าจะไม่คิดดีแน่นอนมันอาจจะคิดอะไรพิเรนพิเรนนะคะอะไรเฮ้ยสเก็ตนั่นไงลื่นนะปึ๊กเรียบร้อยโอ้โหน็อกคู่ไปเลยค่ะบอกเลยว่าน็อกคู่เฮ้ยข้างล่างมันมีกับดักของนายพรานอยู่นะคะเดี๋ยวก่อนใครมาสร้างสนามบาสไม่ได้ดูแลอะไรกันเลยไม่ได้ดูประวัติเลยตรงนี้มันมีอะไรเนี่ยยังไงเลยเนี่ยปึ๊บอ่ะพี่น้องเตะเลยเตะปุ๊บยังไงไม่เข้างั้นเล่นบาสหน่อยเป็นไงอ่ะน้องเล่นบาสดูปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้างล่างมันจะทรุดตัวลงมาแล้วนะเอาเรียบร้อยค่ะโดนเสียบ ใส่โอ้คุณลุงกำลังสร้างบ้านนะคะซ่อมบ้านอยู่คุณนายก็กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะคะเอาไงล่ะนี่เลยเอามาวางตรงนี้นะคะโอ้โหเดี๋ยวตะปูกำลังจะไปทิ่มคุณนายแล้วค่ะโอ้โหเต็มหัวไปเลยเทรนใหม่นะคะตะปูเตาะหัวโอ้ยข้างล่างมีปลาปลากระเป้าว่ะก็น่าจะไม่มีปลาอะไรน่ากลัวนะคะอ่ะพี่ลองกินเลดูก่อนนะคะนี่เลยอุ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีเศษอาหารอยู่ปลาปลากระเป้าทิ่มห่วงน้ำเอาจมน้ำเอาเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่ข้างบนไฟฟ้ามันรั่วปะน่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเดี๋ยวก่อนซ่อมไหมอะซ่อมเถอะยังไงเอากรรไกรไปตัดเลยป้าไม่ได้เอาไงล่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนตัดสายเอา <laughs> เอากรรไกรตัดสายเรียบร้อยระเบิดคู่โอเคเขาให้เราลบใช่ไหมลบไปเลยค่ะโอ้โห รถถอยมาทับตาโอ้ยเดี๋ยวก่อน ดูเหมือนว่าน้องคนนี้กำลังดึงมีดนะคะดูเหมือนว่ามีดอันนี้มันจะต้องมีคนที่ถูกเลือกเท่านั้นถึงจะดึงออกใช่ไหมโอเคเราจะช่วยนะคะเราจะช่วยพี่เขานี่อ่ะดึงเงบเอาชิปหมายแล้วโอ้มีดปักคาโอ้โห โอ้เดี๋ยวก่อนนะพี่ยืนคุยโทรศัพท์ตรงรถท่อน้ำมันอันตรายนะครับพี่ทำไงเนี่ยลบโอ้โหนั่นไงว่าแล้วอุตส่าห์เตือนแล้วนั่นน่ะก็ไม่ถอยออกมาอู้เดี๋ยวก่อนนะนี่มันต้นแครอทยักษ์เลยนี่โอ้ my god เลยรบนะคะให้กระต่ายมากินแครอทเราต้องแบ่งปันบ้างนะคะเราต้องมีน้ำใจอุ้ยเดี๋ยวอู้ดูอุ้ยกับตากอุ้ยโดนหัว เฮ้ยเดี๋ยวนะน้องเขาห้ามถ่ายรูปนะจ๊ะตรงนี้เขาห้ามถ่ายรูปแหมไม่ฟังแบบนี้มันต้องโอ้ยมีดทับเรียบร้อยค่ะเห็นไหมบอกแล้วว่าห้ามถ่ายรูปพูดไม่ฟังโอ้ฝนตกแฉะแบบนี้ก็ยังมีคู่รักกำลังกางร่มให้กันอิจฉาเขานะคะโอเคนี่อะไรอะต่อแซฟเอานี่มันเป็นการต่อไฟฟ้าให้ช็อตเฮ้ยนอนดูวิวดูดาวกลางคืนนี่มันดีจริงๆนะเนี่ยอากาศก็ดี ยังไงล่ะคะ จุดไฟค่ะ หนาวไหมคะพี่ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ลมมันแรง ลมมันแรง อุ้ย โดนไฟเผาเลย ขอโทษจ้า เขาไม่ได้ตั้งใจ โอเค ข้างล่างมีคนยิงปลา ส่วนข้างบนก็มีคนตกปลา อยากจะรู้จริงๆว่าถ้าแบบ ไม่อยากจะคิดภาพเลยอะ โอเคมา ยังไงก็ต้องทำใช่ไหม นี่เลยตกปลา เอ้า เดี๋ยวเห็นไหมว่าแล้ว อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ควายตัวนี้มันน่าจะแบบว่าฉุ่นอยู่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ควายตกมันนะคะ ฝานให้พี่คนนี้เลยค่ะ เอาไง ตัดต้นไม้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อย่านะ อย่าชนต้นไม้อันนี้ เดี๋ยวฉันตกลงมา เออ เชิกเรียบร้อยค่ะ เข่าเสียบ โอ้ พี่คนนี้เขายิงปืนแม่นมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ขนาดเอาผ้าปิดตายังยิงได้เลย อ่ะ กระดิ่งกระดังเลย กระดิ่ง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  เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่พี่ โอ้โห เล็งผิดแล้ว เฮ้ย นี่มันไมเคิลแจ็คสันนี่ เอ้ย ไมเคิลแจ็คสัน พูดผิด โอเค เอาหมวกให้เขานะคะ นี่เลย นี่ อะโชะโชะโชะ อะโชะโชะโชะ ตึงตึงตึง เฮ้ย ลื่นกล้วย เอา งานนี้คนดูสยอง